ดูสิ ความมืดจะปกคลุมแผ่นดินโลก และความมืดทึบคลุมชนชาติทั้งหลาย แต่พระยาเวห์จะทรงขึ้นมาเหนือเจ้า และพระสิริของพระองค์จะปรากฏเหนือเจ้า และบรรดาประชาชาติจะมายังความสว่างของเจ้า และพวกพระราชาจะมายังความสุขใสแห่งรุ่งอรุณของเจ้าอยากให้พี่น้องยังนมัสการความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า มองเห็นพระเจ้ามาด้วยความยิ่งใหญ่ของพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์นมัสการพระเจ้าด้วยกันครับข้าเห็นราชาแห่งพระสิริข้าเห็นราชาแห่งพระสิริมาด้วยเมฆและไฟบนฟ้าแผ่นดินสะเทือนแผ่นดินสะเทือนโอ้ข้าเห็นความรักพระเมตตาที่ได้ทรงชำระบาปข้าแสสองสรรเสริญแสสองสรรเสริญพระเจ้ากันโฮซันนาโฮซันนาโฮซันนาแด่ในที่สูงสุดโฮซันนาโฮซันนาโฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุดฮาเลลูยาข้าเห็นหมู่ชนในยุคนี้ข้าเห็นหมู่ชนในยุคนี้ลุกขึ้นมาประกาศพระนามในนามพระองค์ในนามพระองค์ข้าเห็นผู้คนได้ ฟื้นฟู แสวงหาเพื่อพบพระพักตร์ เทิดทูนพระองค์ ยืนขึ้นเทิดทูนพระเจ้าด้วยกันโฮซันนา โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ในที่สูงสุด โฮซันนา โฮซันโฮซันนาโฮซันนา ฮาเลลูยา โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ในที่สูงสุด โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุด ใช่แล้วพระเจ้า โฮซันนาโฮซัน สรรเสริญพระองค์พระเจ้าค่ะ ขอชำระหัวใจของเราทั้งหลายพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา พระเจ้าเปิดใจของเรา เปิดใจของเราออก บอกพระเจ้าด้วยกันขอชำระหัวใจ ขอชำระหัวใจของข้า ขอเปิดตาให้เห็นสิ่งที่ยังซ่อนอยู่ ให้ข้ารักได้เหมือนพระองค์ รักเหมือนพระองค์ ถวายพระองค์ด้วยกัน ข้าขอมอบถวายหัวใจ และชีวิตของข้า เพื่อสรรเสริญ ชีวิตข้าอยู่เพื่อพระองค์ อยู่เพื่อพระองค์
โฮซันนา โฮซันนาแด่ในที่สูงสุด
ใช่แล้วพระเจ้า
โฮซันนา โฮซั
ใช่แล้วพระเจ้า
นนา
สุดใจของเรา
โฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุด
โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนา
โฮซันนา
นา โฮซันนา โฮซันนาแด่ในที่สูงสุด
โฮซั
โฮซันนา
นนา
โฮซันนา พระเจ้าสูงสุด โฮซันนาแด่พระเจ้าสูงสุด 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 โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่ในที่สูงสุด โฮซันนา โฮซันนา โฮซันนาแด่พระเจ้า สูงสุด ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเอเมนไหมครับ ขณะเมื่อเรายังขาดกำลัง พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสมเอเมน พระเจ้าช่วยเราในเวลาที่เหมาะสม ฮาเลลูยา ขอพระองค์ทรงวายพระชนม์เพื่อเรา สรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ด้วยกัน พระเยซูยอมวายชนม์ พระเยซูยอมวายชนเพื่อไถ่คนพ้นมนทินทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงเฉิดฉายด้วยราศีลาเดี๋ยวนี้ พระองค์ทรงพระเยซูยอมวายชน
พระเยซูยอมวายชนเพื่อไถ่คนพ้นมนทิน
ทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงเฉิดฉายด้วยราศีลาเดี๋ยวนี้ พระองค์ นี่คือชัยชนะของพระองค์ ชัยชนะนี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารร้ายเราประกาศชัย พระเยซูยอมวายชนพระเยซูยอมวายชนเพื่อไถ่คนพ้นมนทินทรงเป็นขึ้นจากความตายทรงเฉิดฉายด้วยราศีลาเดี๋ยวนี้ พระองค์ทรงพระชนอยู่นี่คือชัยชนะ นี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารนี่คือชัยชนะนี่คือชัยชนะประกาศประนามพระองค์ด้วยกัน นี่คือชัยชนะแห่งไม้กางเขนเป็นชัยชนะต่อความตายเป็นชัยชนะต่อมารร้ายเราประกาศชัยเราประกาศชัย เราประกาศชัยโฮซันนาโฮซันนา โฮซันนาโฮซันนาโฮซันนาแด่องค์จอมราชา โฮซันนาโฮซันนาโฮซันนาแด่องค์จอมราชายกย่องพระนาม ยกย่องพระนาม ผู้เป็นเจ้า ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญโฮซันนาโฮซันนา โฮซันนาโฮซันนาโฮซันนาแด่องค์จอมราชา โฮซันนาโฮซันนาโฮซันนาแด่องค์จอมราชายกย่องพระนาม ยกย่องพระนามพระผู้เป็นเจ้า ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญถวายเกียรติถวายเกียรติแด่พระองค์ผู้หญิงด้วยกัน ผู้ชาย ถวายเกียรติถวายเกียรติถวายเกียรติแด่องค์พร้อมกันยกย่องพระองค์ ยกย่องพระนาม พระผู้เป็นเจ้า ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญสุดท้ายในการยกย่องพระนาม ยกย่องพระนาม พระผู้เป็นเจ้า ใจเราล้นด้วยคำใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญ ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญสุดท้ายด้วยกันใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญของพระองค์ ใจเราล้นด้วยคำสรรเสริญโฮซันนาแด่องค์จอมราชาตบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยา เชิญพี่น้องนั่งลงได้ครับ เพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา เราจึงยกย่องพระนามของพระองค์ เพราะความรักของพระองค์ มั่นคงในชีวิตของเรา ความรักของพระองค์เป็นจริงในชีวิตของเรา ฮาเลลูยา ในพระธรรม โรม ได้บอกกับเรา ว่า ไม่ใครจะมีใครตายเพื่อคนตรง แต่บางที จะมีคนอาจตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์ แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา เพราะเหตุนั้น เมื่อเราเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้น เราพ้นจากพระอาชญาของพระเจ้าโดยพระองค์ โดยที่พระบุตร ของพระองค์สิ้นพระชนม์ ยิ่งกว่านั้นอีก เมื่อเรากลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดโดยพระองค์พระชนชีพของพระองค์แน่ ฮาเลลูยา พี่น้องได้ยินแบบนี้พี่น้องชื่นใจไหมครับ พี่น้องชื่นใจในความรักของพระองค์ไหมครับ เรานมัสการในความรักของพระองค์ด้วยกัน เพราะความรักของพระองค์ทำให้เรานมัสการพระองค์ ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้เราร้องสรรเสริญพระองค์
ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ
ใช่แล้วพระเจ้าครับ
ความรัก
นั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเว ลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์
ไม่ทำให้เสีย
ใช่แล้วพระเจ้า
ทรงสัตย์ซื่อตลอด
ด้วยความรักของพระองค์พระเจ้าค่ะ ด้วยรักความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ในองค์พระ อีกสักครั้งด้วยกันครับ ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ช้ำตรม และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวริบหรี่ ความรัก นั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ด้วยรัก ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆความรักแท้ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและ ฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ในองค์พระเยซู ไม่ใครจะมีใครตายเพื่อคนตรง แต่บางที จะมีคนอาจตายเพื่อคนดีก็ได้ พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลายคือขณะที่เราทั้งหลายยังเป็นคนบาปอยู่ พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเรา ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ขอพี่น้องยืนขึ้นครับ บอกกับพระเจ้าสรรเสริญในความรักแท้ของพระองค์ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชน และฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลายความรักแท้ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตาย ความรักแท้ชีวิตนี้ ชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลาย ความรักแท้ ในองค์พ
เยซู
พี่น้องที่รักครับเมื่อเราพูดถึงความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า มันไม่ได้เป็นเรื่องของแค่นามธรรม แต่ความรักของพระองค์เป็นรูปธรรมพระองค์เสด็จจากสวรรคสถานมายังเราทั้งหลาย และไม่ใช่เป็นเพียงแต่พระองค์เสด็จเข้ามาในรางหญ้าแต่พระองค์ทรงทนทุกข์เพื่อเรายอมตายบนไม้กางเขนไถ่บาปเราพระองค์เป็นขึ้นมาจากความตายเดี๋ยวนี้พระองค์ประทับอยู่กับเราคอยช่วยเหลือเรานำพาเราให้อภัยเราให้โอกาสเราสร้างเราและนั่นคือความรักของพระเจ้า เราจะบอกพระเจ้าด้วยกันครับ ความรักแท้ ที่ทรงยอมพลีพระชนและฟื้นคืนพระชนเพื่อข้าคือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ในองค์พระเยซู ความรักแท้ ในองค์พระเยซู ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับความรักของพระองค์ ความรักซึ่งมีมากมายเกินความเข้าใจเป็นความรักที่ ใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าเป็นความรักที่ ข้าพงหลายปรารถนาอยากจะตอบแทน ด้วยความรักที่ข้าพงหลายมีอยู่ต่อพระองค์เจ้า เท่าที่สามารถจะทำได้ อธิษฐานขอการอวยพรเหนือพระวจนะในวันนี้ ที่จะสร้างหัวใจของหลายเพื่อจะ ดำเนินชีวิตตอบสนองต่อความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพงหลายขอพระวิญญาณเจิมและพระวิญญาณนำข้าพหลายด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนจะนั่งครับ